สวัสดีครับนี่เกม Line Rangers นะครับอยู่กับ ไอ ดี หลักนะครับอ่าโอเคมาเปิดในส่วนของ อ่า พิกอัพธาตุมืดนะครับมีอยู่สามร้อยเพชรนะ อ่ะเปิดได้รอบนึงนะอยากได้เจมนะครับ ไอเจมชุดม่วงเนี่ย ตัวเดียวนะครับที่อยากได้ อืม อ่ะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้ไป ขอเจมม่วงสักตัวแล้วกันนะครับอ่ะยกเลิกไปเก้าครั้งเหมือนเดิมนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไป <coughs> นี่ผมเปิดเวลาตีสามยี่สิบหกนะครับ มา จริงๆอ่ะเก็บเพชรไว้เปิดในส่วนของโคลโบก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมอยากได้ อ่าธาตุมืดอ่ะ เกมชุดม่วงแบบว่าป่วนจัดนะครับไปฮึบ โอ้โหแม่มดฝึกหัด มา โอ้โหแกะ ได้สี่ตัว อือหือได้เจม นักเวทเจม อือหือ มาโอ้โหชุดกิโมโนหมดแล้ว อ่ะจบนะครับ ไม่ได้อีกละ เศร้าไปเกลือเหมือนเดิมนะครับไม่ได้อะไร อ่ะเหลือสี่สิบเพชรเปิดเกียร์ดีกว่าไป ลุ้นให้หมดไม่ต้องลุ้นอะไรละ อ่ะเปิดไป อ่ะข้ามปุ๊บ อืมอ่ะจบครับไม่มีอะไรได้สักอย่าง อ่ะยังไงก็ฝากติดตามมาสวัสดีครับ